เมื่อนักมวยไทยครับโดนผลักอกกลางเวทีครับแต่คนที่โดนผลักคือแรมบ้า เอ็ม สิบหก ครับงานนี้เรียกว่าจบไม่สวยอย่างแน่นอนครับเปิดตัวมาก่อนเลยครับสำหรับแรมบ้า เอ็ม สิบหก ครับหรือสมเด็จสิทธิ์อครับผมยอดมวยฝีมือครับ แหมนักมวยยอดฝีมือจากประเทศไทยครับแล้วดูครับแหน่ลีลาอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับแรมบ้า เอ็ม สิบหก ครับกับการเดินมาครับแล้วก็เต้นมาด้วยนะครับซึ่งแกเคยบอกไว้ว่าที่แกเต้นเนี่ยเพราะว่าแกลดความตื่นเต้นของแกลงนะครับผม <laughs> แล้วดูที่ท่าท่าท่าทางครับอือหือร้อยเหลือเกินครับร้อยเหลือเกินครับแหมขึ้นไปครับ โอ้โหครับโชว์สเต็ปไปอีกหนึ่งสเต็ปครับแหมร้อยครับร้อยอาโจะพรึมพรึมกันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับ เจอกับคนนี้ครับนักชกชาวญี่ปุ่นครับซึ่งมีชื่อว่าโจซูชิยะครับนี่ครับเปิดตัวมาครับโจซูชิยะครับแหมผมทองมาทีเดียวเชียวฮะ เหตุการณ์ครั้งนี้ครับเกิดขึ้นที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับในรายการ Ground Zero โตเกียวครับจัดโดยสมาพันธ์ All Japanese Kickboxing ฮะหรือสมาพันธ์ Kickboxing ของญี่ปุ่นนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ครับเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ นะครับผม มาครับแล้วดูครับนี่จังหวะนี้ครับนี่คือจังหวะที่โดนผลักอกครับดูครับช้าๆชัดๆครับ นี่ครับแกจะเข้าไปก่อนแล้วโดนผลักอกออกมาแบบนี้ครับอือหือครับแหมแล้วครูแรมบ้าครูสมเด็จว่าเออเดี๋ยวเจอกันนะร้อยมึงร้อย ร้อยจ้านะแล้วดูเราดูโอ้โหดูครับดูทำท่าทำทางครับ <laughs> มาดูกันดีกว่าครับยกที่หนึ่งครับผมจังหวะนี้ครับ ไปครับผม โจนะฮะกางเกงทองครับ แรมบ้าหรือครูสมเด็จครับกางเกงสีขาวครับ จังหวะนี้ยกที่หนึ่งครับแข้งซ้ายไปก่อนครับตัดขาเจาะขาครับ เจาะยางข้างกระจกไปก่อนโดนถีบซ้ายหน้ามาครับแหมชูมือไม่มีอะไรครับแหม ถีบมาครับทางนั้นของโจครับ แรมบ้าอืมเตะเจาะขาตัดยางไปครับผมจังหวะนี้ครับมาครับถีบแล้วตามด้วยหมัดซ้ายครับซ้ายหน้าครับเจอหมัดหนึ่งสองขึ้นมาครับโอ้ร้อยครับร้อยครับ แหมไม่เบาเหมือนกันครับผมนักชกจากญี่ปุ่นคนนี้นี่มาครับแข้งแรกแข้งจังหวะนี้เดินเข้าหาหมัดหนึ่งสองครับทางนั้นของโจ เข้ามาครับหนึ่งสองคืนครับแหมมีโยยุคู่ต่อสู้ครับอืมซ้ายลำตัวครับครูแรมบ้าครับสมเด็จครับ ซ้ายมาครับโจครับเรียกแรมบ้าเลยแล้วกันครับ ขวาตัดล่างมาครับอืมครูแรมบ้าบอกไม่ได้แค่นี้เหรอครับหนึ่งสองนี่ครับเจอไปครับ ถีบมาก่อนครับทางนั้นของโจ ถีบไปครับโจครับซ้ายลำตัวครับโจครับ จังหวะนี้ครับ เดินมาครับ อือหือจังหวะแรกแข้งไปครับแข้งซ้ายครับตัดขาครับอืมหมัดซ้ายเกือบโดนครับหนึ่งสองครับโอ้โหระวังครับขวาครับอืมโดนแล้วดูแกทำท่าทำทางครับแหม่แหม่ มีเขาเรียกว่ายังไงก็คือเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวนะครับมาครับอืมหมัดครับโอ้รัวเป็นชุดครับมาครับรุมสุมครับรุมสุมโอ้ย แหม่โดนถีบลงไปเกือบจะได้นั่งเครงครับอย่าลาวๆครับแหม่เกือบไปครับ จังหวะนี้ครับอืมเกือบเสียเหลี่ยมครับ ถีบมาก่อนครับโจครับหมัดหนึ่งสองครับอาจารย์แรมบ้าครับซ้ายครับแรมบ้า แหมเขาก็โต้ตอบโต้เถียงทุกเม็ดทุกดอกเหมือนกันครับไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับ ไปครับหนึ่ง สอง สามครับทางนั้นของโจครับหมัดแล้วตามด้วยแข้งตัดล่างครับทางนั้นของแรมบ้าครับถีบมาครับโจแรมบ้าสุดท้ายเข้าหาหมัดหนึ่งแล้วตามด้วยแข้งขวาล่างครับ มาครับซ้ายลำตัวครับ แรมบ้าครับครูแรมบ้าเดินเข้าหาทีมครับโจอู้นี่ครับโดนแหมกวาดลานลงไปครับลงไปนั่งเขรงได้เขินครับไม่เป็นอะไรครับขึ้นมาใหม่ครับว่ากันใหม่จังหวะนี้ครับเตะตัดขาไปครับอืมมีศอกครับหนึ่งซ้ายครับ ยังไงครับเดินเข้าหาครับถีบมาก่อนครับ มาครับถีบอ้าวแข้งคืนไปครับ เดินเข้ามาครับอืมซ้ายล่างครับ เดินขวาหนึ่งสองครับแล้วขวาตัดล่างครับผมหนึ่งสองสามครับอืมหมัดมาเป็นชุดครับ แหม่เราจะเทครับกรรมการเข้ามาแยกสกอร์ครับ จังหวะนี้ เดินเข้าหาทีมมาครับโจซูชิฮะครับแหมจะเสยครับเจอโอ้ยเจอหมัดฮุกขวาครับดูอีกครั้งครับฮุกขวาลงไปครับปลายคางครับโอ้โหครับถึงกับย่อครับเกือบจะนั่งเครงครับโอ้ยเพรียงเสียแล้วครับโจเพรียงเสียแล้วเพรียงแปลว่าเสียท่าครับโอ้ยถึงกับหายใจทางปากครับต้องโดนกรรมการนับไปก่อนครับผมจังหวะนี้ครับเอาละครับ แม่ครับเพรียงแปลว่าเสียท่านั่นเองครับ เดินเข้าหาครับ มาครับกรรมการตรวจสอบความเรียบร้อยมาครับซัดกันต่อครับจังหวะนี้ครับไปหมัดฮุกขวาฮุกขวาอีกครั้งครับฮุกขวาผางเข้าไปครับ ผางอีกทีครับแหมดูเพื่อความสะใจครับลงไปครับโอ้ยนอนหงายแลวันครับลงไปนอนหงายแลวันครับไหวไหมครับ ตั้งคุ้มไหมครับ ตั้งคุ้มไหมครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ตั้งคุ้มเรียบร้อยกรรมการยุติการชกครับโอ้โหครับยกที่หนึ่งเท่านั้นครับนี่ครับจุดจบของคนที่ผลักอกนะฮะคู่ต่อสู้ครับกรรมการก็มาชูมือครับแหมก็กราบกรรมการครับ นี่ครับมารยาทของเรานะฮะถึงแม้เราจะไปชกต่างถิ่นเราก็ยังมีมารยาทแล้วก็มีเรื่องของน้ำใจนักกีฬานี่ครับ แหมกลับมากอดคู่ต่อสู้ครับน้ำใจนักกีฬาครับ แต่ดูครับอือ ดูลีลาดูความสะใจของแกครับนี่ครับแรมบ้า เอ็ม สิบหก สมเด็จสิทธิ์อครับ นี่ถือว่าเป็นไฟแรกที่ครูแรมบ้าไปสร้างชื่อเสียงที่ญี่ปุ่นแหมมีการทิ้งบอมครับผมจังหวะนี้โอ้โหครับ แหมครับอ่ะกราบกรรมการครับแล้วดูครับแล้วทิ้งบอมเข้าไปอีกทีครับโอ้โหครับรอยครับรอยครับอ่าแหมมีกิติลังการราวดอฟครับราวดอฟเข้าไปหนึ่งดอกครับแล้วดูท่าทางแกครับ อ่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ นะครับครูสมเด็จสิทธิ์อครับครูแรมบ้าครับแหมมีไป สายก้นแหมโยกย้ายใส่กรรมการทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับนี่ครับเราดูถ้วยครับถ้วยรางวัลครับเป็นการเปิดตัวอย่างสวยงามที่ญี่ปุ่นฮะนี่เป็นนี่เป็นไฟแรกอย่างเป็นทางการที่ญี่ปุ่นนะครับมี จูบทองพิธีกรนะครับ อ่าครับ และนี่คือเขาคนนี้ครับแรมบ้า เอ็ม สิบหก สมเด็จสิทธิ์อครับ